ดูดวงรายวันประจำวันเสาร์ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงไหนการงานดีการเงินเด่นความรักรุ่งมาฟังกันคนเกิดวันจันทร์การงานการงานในช่วงนี้น่าอึดอัดใจเพราะไม่ค่อยสนิทใจกับคนใกล้ชิดทำให้ไม่สามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างเต็มที่ ระวังมีปัญหาเอาทีหลังได้การเงินการเงินมีปัญหาติดขัดเป็นระยะหากไม่รีบแก้อาจชักหน้าไม่ถึงหลังหาเงินใช้หนี้ไม่ทันความรักคนโสดยังไม่มีเวลาเข้าหาใครคนมีคู่แล้วระวังจะมีปัญหากับคนรักเพราะเรื่องการเงินสุขภาพสุขภาพร่างกายปกติดีแต่อาจมีอาการคลื่นไส้อาเจียนง่ายเวลานั่งรถไกลอย่าใช้อารมณ์อย่าเอาแต่ใจเยอะคนเกิดวันอังคารการงานการงานในช่วงนี้เริ่มได้โชว์ศักยภาพติดต่อกับชาวต่างชาติ ถูกชักชวนให้โยกย้ายการเงินการเงินดีขึ้นมากมีคนคอยช่วยส่งเสริมหากอยู่ในช่วงคิดย้ายงานจะได้รับข้อเสนอเรื่องการเงินครั้งใหญ่ความรักคนโสดมีคนเข้ามาจีบแต่ยังไม่ถูกใจนักส่วนคนมีคู่รักแล้วความรักราบรื่นดีสุขภาพในช่วงนี้ให้ระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางไกลเพราะอาจรถชนหรือรถคว่ำได้มีเหตุต้องเสียทรัพย์แบบไม่รู้ตัวคนเกิดวันพุธการงานการงานอยู่ในช่วงเจรจาต่อรองจะได้รับข่าวดีหากทำธุรกิจจะมีผลประกอบการที่ดีมากการเงินการเงินคล่องตัวมีโชคเข้ามาเรื่อยๆทำให้ได้รับเงินก้อนหรืออาจเป็นเงินค่าคอมมิชชั่นที่สูงมากความรักคนโสดไม่มีเวลาสนใจใครส่วนคนมีคู่รักแล้วความรักจืดชืดสุขภาพช่วงนี้มีปัญหาเรื่องความอ้วนทำให้ทุกข์ใจต้องพยายามปรับสมดุลในร่างกายให้มากขึ้นจะเจอกับปัญหาหนักใจทั้งที่ไม่ใช่ปัญหาของคุณคนเกิดวันพฤหัสบดีการงานถูกกดดันจากการทำงานทำให้มีความคิดมากคาดหวังในตัวเองสูงระวังจะเสียใจการเงินการเงินมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือแต่ให้ระวังพฤติกรรมทางการเงิน เพราะจะทำให้อีกฝ่ายหมดความเชื่อใจความรักคนโสดเริ่มไปมีใจให้คนมีเจ้าของส่วนคนมีคู่แล้วระวังจะมีคนมายุ่งกับคู่ของตัวเองสุขภาพในช่วงนี้ท่านมีปัญหาเรื่องอาการปลายประสาทอาจรู้สึกมือชานิ้วชาควรพบแพทย์ด่วนอย่าอยู่กับตัวเองมากไปอย่ามัวนั่งคิดนั่งฝันตามลำพังคนเกิดวันศุกร์การงานการงานมีเข้ามาเเรื่อยๆแต่หากทำธุรกิจให้ระวังจะโดนปาดหน้าหรือแย่งลูกค้าไปได้การเงินการเงินมีภาระค่าใช้จ่ายเยอะทำให้ไม่ค่อยมีเงินเก็บอาจต้องคิดเรื่องการลงทุนเพื่ออนาคตความรักคนโสดจะมีคนเข้ามาทำให้รู้สึกดีแล้วจากไป ส่วนคนมีคู่รักแล้วความรักไม่ค่อยดีระแวงกันมากเกินไปสุขภาพร่างกายอ่อนแอดูโทรมมากเพราะไม่มีเวลาดูแลตัวเองเท่าที่ควรเจอแต่คนทำให้หงุดหงิดเดี๋ยวเรื่องเล็กจะเป็นเรื่องใหญ่คนเกิดวันเสาร์การงานการงานห่างหายไม่ค่อยมีคนจ้างงานหรือหากเป็นพนักงานบริษัทอาจโดนเลิกจ้างได้การเงินมีปัญหาเรื่องการเงินทำให้ไม่สามารถซื้อของที่ต้องการได้ ระวังเรื่องการกู้หนี้ยืมสินจะเป็นดินพอกหางหมูความรักคนโสดชีวิตโสดที่ไม่ค่อยดีหวังคบคนเพื่อเงินทำให้ไม่ค่อยมีใครอยากยุ่งด้วยส่วนคนมีคู่แล้วความรักทางไกลมีแต่เรื่องติดขัดอาจเลิกราได้สุขภาพให้ระวังเรื่องการกินอาหารเพราะอาจทานของที่ไม่ปลอดภัยจนอาหารเป็นพิษได้คนเกิดวันอาทิตย์การงานการงานในช่วงนี้มีโอกาสเจอคนเยอะขึ้นทำให้มี connection ต่อยอดในอนาคตได้ไกลส่วนงานปัจจุบันก็ราบรื่นดีการเงินการเงินมีเข้ามาเรื่อยๆแต่ไม่ถึงกับร่ำรวยมากโชคดีมีบารมีเพื่อนคอยช่วยเหลือความรักคนโสดมีนิสัยเจ้าชู้ชอบเล่นกับความรู้สึกคนอื่นระวังจะมีปัญหาได้ส่วนคนมีคู่แล้วรักกันดีอาจพากันร่ำรวยสุขภาพร่างกายในช่วงนี้มีอาการปวดหลังอย่างหนักเหตุเพราะนั่งผิดท่าทำงานหนักหรืออาจหลังค่อมระวังเรื่องการเจรจาให้มากที่สุด